พูดถึง panic ไปแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึงโรค phobia กันดีกว่า ก็คือโรคกลัวนั่นกลัวนี่ ถ้ากลัวแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขาก็เรียกว่า specific phobia มาดูกันว่าคนเราเนี่ยกลัวอะไรเยอะที่สุดนะครับ เจ็ด อันดับ มาดูอันดับ เจ็ด กันก่อนนะครับ mysophobia ก็คือโรคกลัวเชื้อโรค myso mysos เนี่ยมันแปลว่าไม่สะอาดภาษากรีกนะ บางคนกลัวมากจนไม่ออกไปไหนเลยครับ ล้างมือจนมือแห้งแตกอะ่ะ เหมือน โอ ซี ดี ไหมแต่ไม่ใช่ โอ ซี ดี นะ แก่นของโรคมันไม่เหมือนกันนะครับ อันดับ หก ครับ คนเป็นเยอะแน่นอน trypanophobia ก็คือโรคกลัวเข็มครับ trypano เนี่ยแปลว่าทิ่มแปลว่าแทงนะ บางคนกลัวเข็มจนเป็นลมอันนี้ของจริงนะครับ อันดับที่ ห้า ครับ cynophobia ก็คือกลัวสุนัข คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีประวัติว่าเคยโดนหมากัดตอนเด็กๆนะครับ แต่ถามว่าไม่โดนหมากัดเป็นได้ไหม เป็นได้ เพราะนิยามของโรค phobia เนี่ยมันคือกลัวจนเกินความเป็นจริง กลัวแบบไม่มีเหตุผลนะครับ อันดับที่ สี่ ครับ aerophobia ก็คือกลัวการบิน aero แปลว่าอากาศนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ การเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์เยอะมากเลยครับ มาดู top สาม กันบ้างนะครับ เดาซิว่าจะมีโรคอะไรบ้าง อันดับที่ สาม ครับ acrophobia ก็คือกลัวความสูง ใครเป็นบ้าง acro นี้แปลว่ายอดเขา คนที่กลัวความสูงเนี่ยบางทีเขาจะกลัวสะพาน กลัวบันไดแคบๆชันๆด้วยนะฮะ เขาเชื่อว่าเป็นสัญชาตญาณตั้งแต่โบราณแล้ว ให้กลัวความสูงกลัวหน้าผาไว้ จะได้ไม่ตกหน้าผาตุยไง อันดับ สอง ครับ ophidiophobia หรือโรคกลัวงู ophis เนี่ยแปลว่างูนะครับ อันเนี้ยก็เชื่อว่าเป็นสัญชาตญาณเก่าแก่เหมือนกัน เพราะว่างูเนี่ยมันเป็นสัตว์ร้ายมีพิษ สัญชาตญาณก็พยายามให้เราอยู่ห่างครับ อันดับหนึ่งรู้ไหมกลัวอะไร arachnophobia ครับ กลัวแมงมุม เจอเยอะที่สุดเลย เจอได้ตั้ง สามสี่ร้อยล้านคนทั่วโลกเลยนะ บางคนกลัวเวลาเห็นแมงมุมตัวเป็นๆเดินมาครับ แต่บางคนแค่เห็นภาพหรือแค่คิดถึงแมงมุมอะ panic attack แล้ว ไหนใครกลัวอะไรใน top seven นี้บ้าง จริง ๆ มันบำบัดได้นะ แต่ว่าต้องปรึกษาจิตแพทย์นะครับ หรือมีใครกลัวอะไรแปลกๆกว่านี้อีกไหมเมนเล่าให้ฟังหน่อยแล้ว